สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Valiant Hearts The Great War part ที่ สิบสาม นะครับ มาต่อกันจาก part ที่แล้วครับ แน่นอนครับว่าคาวเกือบจะไปถึงที่บ้านของตัวเองแล้วนะครับ แต่ก็ต้องเจอเข้ากับทหารเยอรมันที่ดักทางเอาไว้อยู่นะครับ แล้วก็คาวต้องกลับเข้ากองทัพอีกครั้งหนึ่ง แต่เหมือนกับว่าเจ้าตัวจะยังไม่ยอมแพ้นะครับ ก็เลยหาโอกาสชิ่งหนีออกมาจนได้ ในท่ามกลางสงครามที่มีแก๊สพิษเต็มไปหมดนะครับ แล้วตอนนี้เราก็จะตัดสลับกลับมาในทางฝั่งของเฟรดดี้กันนะครับ ซึ่งตอนนี้เฟรดดี้รวมตัวเข้ากับกองทหารของพวกแคนาดานะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เราจะต้องฝ่าแนวรบเข้าไปพร้อมกับพวกทหารแคนาดานะครับ เพื่อไปถึงจุดหมายของเรา ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเป็นอะไร อ่ะ นั่นเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า เอ้า พวกเรา ไป ผมตามมาเว้ย อะไรวะ ออกมา โอ้โอเค ไปไปไป มีเครื่องยิงจรวดด้วยเหรอ อะไรวะ เอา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 ปืนกลปืนกลโอเคไปไปรีบไปเลย มาโอ้มันยิงไล่หลังมาแล้ว ไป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  เอาไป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  ต้องมานั่งหลบลูกปืนกันเนี่ยเอ้ยนี่ต้องไปวิ่งหลบลูกปืนกัน เอามา สี่สิบองศาเหรอ ดูสิ เดี๋ยวนะ ต้องยิงปืนใหญ่ตรงนั้น โอ้ไปแทบไม่ได้เลย โอ้ยปืนใหญ่ก็นี่ก็ดังจังดังจัง นี่อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อะไรวะ กัดที่หกสิบห้ากับ พิกัดที่สิบห้า อีกไหม หกสิบห้ากับสิบห้า โอเค โอเค หกสิบห้ากับสิบห้าเดี๋ยวดูก่อนเราต้องไปปรับศูนย์ก่อน เริ่มจากหกสิบห้าก่อน ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบอยู่ตรงกลางงั้นหกสิบห้าต้องอยู่ตรงนี้ อ่ะ นัดแรกยิง โอเคโดนเต็มๆแล้วก็พิกัดที่สิบห้า สิบห้าองศาเดี๋ยวเดี๋ยว เออศูนย์ สิบ อันนี้สิบ สิบห้าก็อยู่ตรงนี้อ่ะ อย่างนั้นก็ยิง พังหรือยัง เดี๋ยวไปเช็คดิพังหรือยังวะ ไม่อ๋อไม่ใช่สิบห้า ห้าองศา พิกัดห้าองศา ปรับไปที่ห้าองศา ตรงกลางนี้งั้นห้าองศาก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็ อีกนัดหนึ่งยิงดู อ้าวโดนละ โอเค เต็มๆเลยเดี๋ยวเราไปเช็คก่อนว่ามีอะไรอีกไหมตรงนี้ มีของให้เก็บ อ๋อมีจริงด้วย หมวกของทหาร อ่ะโอเคปืนใหญ่ถูก ปืนใหญ่หยุดยิงละ อ่าบุกเลยพวกเรา ไปก็ได้ อ้าวอะไรวะ อ้าวมันยิงมาอีกแล้ว เพนเร็วพวกเราเพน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  เอาไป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 โอ้ย โอ้ย แห่งปืนกลทีปืนใหญ่ทีโอ้ย วุ่นไปหมดเอาวิ่งเลยเร็ว เดี๋ยวดูที่พื้นด้วยมันยิงปืนใหญ่มาแล้ว วิ่งแล้ว โอ้ยเกือบไม่ทันโอ้ยโอเคไปไปไป อ้าวเครื่องบินก็มาอีกเออเอาเข้าไป เฮ้ย โอ้โห วุ่นจริงแถวนี้ เออ ลบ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  อ้าวโอ้กระบอกก็เลิกอีกแล้ว ต้องยิงปืนใหญ่อีกแล้ว แต่เราต้องการอะไรนะเดี๋ยว เออ ตัวพวงมาลัยหายไป ต้องหาก่อน อ๋อแล้วก็เฟืองข้างบนด้วยเหมือนใช้ไม่ได้ มีประแจตรงนั้น แต่จะเอายังไงเนี่ยสิโอ้แล้วก็ตรงนี้ไม่มีตัวคันโยกอีก โอ้โหหายหลายอย่างเลยเนี่ยของเนี่ย โอเค นี่ห้ามใช้ระเบิด การลบนี่ก็ดังสนั่นเลยอะ โอเคตรงนี้เราไปไหนมาไหนไม่ได้แล้ว ดูไปรอบๆก่อนว่ามีอะไรอีกไหม ไม่มีอะไรแล้ว โอเคต่อย รู้สึกว่านี้ใช้อะไรได้มั่ง โอเคได้ละ แล้วก็อันนี้ มองไม่เห็น เดี๋ยวยังไงวะ มีคำใบ้ไหม โอ้เอ้ายิงมั่วๆโดนเฉยเลย โอเคโดนละ อ่ะ อ้าวมีอะไรอีก แล้วตะกี้นายทหารคนนั้นหายไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่ อ้าวเดินหน้าเหรอ เอาเอาไปตามรถถังไป โอ้ยโอเค ถอยหลังก่อน โอ้ยโอ้ยเกือบเกือบ ออกมาสองลูกเลยเอ้ย อ่ะอ่ะเอาเอาโอ้ยโอ้ย เกือบไป ไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง เดี๋ยวมันไล่ยิงมานี่เราตายชัวร์ โอ้ย มองไม่เห็นเลย โอ้ เดี๋ยวฟังโอเค โอ้ยโอเคโอเค ไม่เดี๋ยวไม่ไม่รอดแล้วเรา เข็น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 ไปเข็นไป โอเคเข็นไปแล้วกันกระสุนให้ด้วย เอาไปทางนี้ นี่โอเค ยิง ตูม โอเค เดี๋ยว เช็คให้ดีๆมีอะไรให้เก็บ โอ้ย ไอ้พวกนี้อะไรของมันนักหนาวะ ไม่น่าจะมีละอ่ะไปทางนี้ ยึดที่นี่ได้ละ โอเคได้ครบ แผนที่ทางกลยุทธ์ โอ้ โคตรเดือดเลยแถวนี้เอ้ามีอะไรอ่ะให้ใช้ให้ชักเหรอ เอ้าชักธงชักธง โอเค เรายึดพื้นที่ได้แล้ว
After so many failures and sacrifices, the Canadians finally managed to take the hill back from the Germans. The United States' entry into the war grew more certain by the week. The last letter from Freddie's younger brother confirmed his country's newfound eagerness to join the fight. Carl was within a few hundred yards of Emile's farm when the rumbling of the French air patrols began thundering through the April sky.
โอเค เรามาเล่นเป็นคาวอีกแล้ว เดี๋ยว มีไดอารี่ อ่านดู เอ๊ะ ไดอารี่นี่ไม่ได้เขียนอะไรของใหม่ไว้เลย อันนี้เป็นไดอารี่เก่าทั้งนั้น โอเค ช่างมันแล้วกัน ไม่รู้เป็นยังไงละ ถ้าให้พูดก็คือโลกหลังสงครามหลังจากนั้น มันมันไม่ใช่แค่ว่ารบกันแล้วก็จบทันทีเลยนะครับ ฝ่ายฝ่ายแพ้กับฝ่ายชนะก็เสียพอกันเลย คือง่ายๆ ผู้ชายหลายคนไปรบในที่แนวหน้าแล้วก็ไม่ได้กลับมาเป็นล้านคน เกิดทั้ง ตั้งแต่ภรรยาเสียสามีลูกเสียพ่อ หรือว่าเกิดการอดอยากค่าเงินเฟ้อขนาดหนัก แล้วก็ผู้แพ้สงครามก็ถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม โอ้ หลายอย่างครับ นี่อาจจะเป็นสงครามใหญ่ครั้งแรกของมนุษยชาติที่มีการเสียสูญเสียมากที่สุดขนาดนี้ แต่ก็ อย่างว่าแล้วครับ นี่เป็นครั้งที่หนึ่ง ก็หมายถึงยังมีครั้งที่สองตามมา ซึ่งก็มีสาเหตุมาจากสงครามครั้งแรกนั่นแหละครับ โอเค ไปเถอะ ไปน้องหมา ผมยังใส่หน้ากากอยู่ สงสัยกลัวแก๊ส หวังว่าแอนนากับวิกเตอร์จะไม่เป็นไรนะ โอ้โหแม่งแก๊สเพียบเลยเอาต่อยก่อน เราจะยังไม่ตายนะ ไม่แก๊สมาซะเยอะเลย เมื่อกี้เห็นตะกร้าใบหนึ่ง ดูสิ อะไรวะ อ๋อโอเคแปลว่าเราต้องใช้น้องหมามาตรงนี้ น้องหมา เข้าไปในนี้ อ่ะแล้วก็ขึ้นมา ตามมา โอเคน้องหมาอยู่ข้างบนนะ รู้สึกว่าเราต้องขึ้นไปข้างบน โอ้มองอะไรไม่เห็นเลย อะไร ปฏิทิน อ่ะลองดูสิมีอะไร ทำอะไรได้บ้าง โอเคอ๋อสะพาน ช่วยเปิดสะพานหน่อยน้องหมา อ่าขอบใจ นอกมีอะไรวะ ดูให้แน่ชัดก่อนมีอะไรไหม โอเคตรงนี้ ระบายอากาศปุ๊บแก๊สจะออกไปข้างนอก มีอะไรบางอย่างห้อยอยู่ตรงนั้น ดูไปทีละจุดโอเค ไม่มีอะไรละ งั้นไปกันก่อนเลย เออน้องหมาหยิบให้หน่อย มันใส่หน้ากากอยู่แล้ว ใส่หน้ากากอยู่แล้วมันคาบได้ไงวะ ดีมากไอ้หนู ใช่นี่ไหม สิ วางนี้ได้ไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวระเบิดแล้วนั่นน่ะ อ่าไปไปไป เฮ้ยเดี๋ยว มีคนขอช่วย อุ้ย สวยแล้ว รีบๆเลยเลยดีกว่า ต้องรีบขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวๆมีอะไรวะเนี่ย มองอะไรไม่เห็นเลยเว้ย เรามองอะไรไม่เห็นเลย เดี๋ยว ใช้ยังไงวะเนี่ย มีตัวคันโยกข้างบนเปล่า อะไรเนาะ นั่นเอาไปดู อาจจะได้ใช้อะไรสักทางหนึ่งอะ เราต้องพังตรงนั้นก่อน จะพังยังไงเนี่ยสิเรามองอะไรไม่เห็นเลย แก๊สก็โคตรหนา เดี๋ยว ดูสิ อ่ะโอเค ได้ละ มองอะไรแทบไม่เห็นเลยเว้ย เดี๋ยวนะ ลองดูสิ เดี๋ยวไปดูข้างล่าง มันอาจจะอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งอะ โอเคมีนี่อยู่ก่อน เอาละ งั้นเราก็ต้องไปขว้างกระจกหน้าต่างตรงนั้นก่อนให้แตกสักบานหนึ่ง เอาละเดี๋ยวไปนึง อ่ะตรงนี้แหละ โอเคน่าจะได้ละ อ่ะอยู่นี่เอง อ่ะมาทางนี้ แล้วก็วางไว้ตรงนี้ จากนั้นเราขึ้นไปข้างบน เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว ให้น้องหมาไปนั่งเลยดีกว่าน่าจะได้ผลกว่าเยอะ เอาน้องหมาเข้าไปข้างใน ไปอยู่ในตะกร้าซะ โอเคแล้วก็ โอเคมานี่ เอาน้องหมามานี่ มามานี่ก่อนมานี่ก่อน โอ้ย ยุ่งยากเป็นบ้าเลยเว้ย อ่ะตรงนี้ แล้วก็ ลงมาลงไปในตะกร้า โอเคเข้าไปละ แล้วเราก็ไปทางนี้ จากนั้น โยก โอเค แล้วก็ไป เอาเข้าไปข้างในน้องหมา เอาเราไปทางนั้น แล้วก็ให้น้องหมา อ้าวน้องหมาดึงคันโยกหน่อย อะไรวะ โอเค น่าจะไปได้แล้วมั้ง อ๋อ พืชผลละ จะไปยังไง เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปด้านหน้าดูดูดิ ลองไปด้านนอกดู เผื่อว่ามีอะไรจัดการไปแล้ว จะเข้ายังไงเนี่ยสิ ต้องขึ้นไปที่ฝั่งนั้น อ๋อ โอเค รู้ละ เดี๋ยว ไปเก็บของก่อนน้องหมา เก็บของ อ่ะ ไปทางนี้ ไป แล้วทีนี้เราก็แค่ แบบนี้ ดึง อ่ะ แล้วก็สั่งให้น้องหมาดึงสลักอีกทีนึง โอเค แล้วเราก็ขึ้นไป จากนั้น ข้ามสะพาน มาทางนี้เลย รอก่อนนะลูกจ๋า เดี๋ยวพ่อไปช่วย ขึ้นมาขึ้นมา มีทางให้ลงไหมเนี่ย เดี๋ยว โอเค มาทางนี้ ลงมาได้ แม่งแคสอย่างหนาเลย เดี๋ยว ไปทางนี้ดู โอ้ย เอาล่วงซะงั้น รีบมาเร็วเข้า โอ้โห บันไดพัง เอานี่ ไป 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 อยู่ไหน อยู่ไหน อ๋อ อยู่ด้านล่าง ไหนวะ โอ้ย ล่วงแล้ว อ้าว เฮ้ย โอ้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ลาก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  เร็วเข้าเร็วเร็วเร็ว รีบต้องรีบพาออกไปจากที่นี่ก่อนเร็วเข้า แม่งเสือกยิงแก๊สเข้ามาในนี้
Reste avec moi.
นี่นี่นี่โอเคไป
Reste avec moi.
ไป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  ขอให้ทันเถอะ เฮ้ยข้าวข้าวข้าวเฮ้ย
April sixteenth, nineteen seventeen, Emile was still sick. But the general needed every soldier who could stand to launch his big offensive. Once again, it was to be the battle that would bring an end to the war.
โอเค โอ้ย ท่าทางงานนี้ควรเป็นเรื่องยุ่งซะแล้วสิ คราวนี้ก็โอ้โหปักธงตายซะหลายรอบ งั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันใน part หน้ากันแล้วกันนะครับสำหรับเนื้อเรื่องของ Valiant Hearts The Great War นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอหยุดความสนุกของ Valiant Hearts The Great War part ที่ สิบสาม เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบมากๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ให้คนอื่นได้ดูกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราในทุกสัปดาห์นะครับ สำหรับ part นี้ครับ ผมนาย Red Wolf ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ เออ กูรู้แล้วรำคาญโว้ยเออ